วันที่ 25 กันยายนนะครับ ตาสาหัดเดินนะครับ โอ้ คือเดินเก่งแต่พ่อ
แล้วที่คือพ่อที่ไหน
ฮะ
ถอยที่ละพ่อสินั่ง
โอ้ โอเค <laughs> ขอโทษครับ โอ้ย คือบ่ฮู้จักเนาะ
เออ มา
เดี๋ยวอันนี้หอดไปไง ถอยอีก ถอยอีกก่อน
ขานี่กลับไป
เอาขาหนังถอยอีก เดินหรอบ่ อ๋อ
โอ้ คือเก่งเลยพ่อ
เอาพรุ่งนี้ให้
ไม่รู้ว่าถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วติ
ครับ
เออ
ยิ้มนะติล่ะ พ่อกล้องอยู่ทางนี้
ทางนี้ พ่อ ทางนี้ ทางนี้
นั่ง
พ่อ
บ่พิงดอก เอานั่ง
พ่อ กล้องอยู่ทางพี่
ทางทัดพี่ ทัดอยู่พี่พ่อ
โอ้ย กล้องอยู่
พ่อ อยู่พี่
ตบมือติล่ะ ตบมือแตะๆ
เออ
เก่ง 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 เก่ง
คือสามารถแท้เหรอพ่อ
ยกอีกติล่ะพ่อ ขาแบบยกเบิ่งเอา ยก
ยกข้างซ้ายนำติพ่อ
ยก ยกข้างนี้ เดี๋ยวสิพายกข้างนี้ ยก ยกแขน สู้ขึ้น ข้าง ยก
โอ้ มืออยู่นี่
ทำนะ
โอ้ สุดยอดเนาะพ่อเนาะ ตกลงพ่อยืนยัน ฮักลูกหรือฮักหลานมากกว่ากัน ฮะ
ครับ บ่ บ่ บ่
ฮะ
ทำสติไปเลย
ทำสติ
<laughs> เอากะย่านฮักหลานกว่าเนาะ ตกลงฮักลูกมากกว่าอยู่เนาะ
ฮักทุกคนก็
เออ ฮักผู้ใดมากสุดนะ ฮักลูกผู้ใดมากสุด
ฮักเบิดหมด
ฮักเท่ากันอยู่บ่ล่ะ
ฮักอยู่
เหรอ ไม่ไผมากกว่าหมู่บ่
บ่
บ่ บ่
นั่งเทียงกันนะพ่อ เงยหน้าขึ้นสูงๆ เออ เสิร์ชขึ้น เออ บ่ ผู้เฒ่าคนสีหลังอันนี้อยู่แล้ว
อ้าว พอแล้วเนาะพ่อเนาะ